จอห์นไม่รู้หรอกนะว่าทุกคนให้ความหมายของการท่องเที่ยวว่ายังไง แต่สำหรับจอห์น มันคือการออกไปสัมผัสกับโลกใบเดิมในมุมมองที่แปลกใหม่ เปิดรับประสบการณ์ที่แตกต่าง ทุกการเดินทางคือความทรงจำ
สวัสดีครับ ผมจอห์นเทนเศษสัมมาชีพ สมาชิก YEC จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ผมมีความรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จะพาทุกคนมาพบกับสถานที่ที่น้อยคนนักจะรู้จัก และที่พิเศษกว่านั้นคือ มาที่เดียวเหมือนได้เที่ยว 3 จังหวัด ถ้าพร้อมกันแล้วตามจอห์นมาเลยครับ
สำหรับใครที่อยากจะหลบหนีความวุ่นวายจากในเมือง ต้องห้ามพลาดออกซิเจนบริสุทธิ์ใจกลางหุบเขา แบบไม่ต้องขับรถไปไหนไกล รับรองว่ารู้สึกสดชื่น คุ้มค่ากับการเดินทางมาแน่นอนครับ ตามจอนมาเลยเกาะกันไว้เดี๋ยวหลง การเดินทางไปอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง เราเริ่มต้นจากตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยใช้เส้นทางสายร้อยเอ็ดอำเภอโพนทอง ระยะทางประมาณ 45 กิโลเมตร และจากอำเภอโพนทองเลี้ยวไปทางอำเภอเมยวดี โดยมีจุดสังเกตคือศาลเจ้าปู่กุดเป่ง บรรยากาศสองข้างทางจะผ่านหมู่บ้านทำให้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านในแถบนั้น ผ่านสะพานข้ามแม่น้ำยัง จะเห็นหนองน้ำซึ่งเป็นเขตสงวนพันธุ์สัตว์น้ำและนกทุกชนิด สามารถแวะถ่ายรูปได้ เมื่อถึงอำเภอเมยวดี ให้ตรงไปผ่านสี่แยกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเมยวดี เดินทางต่อประมาณอีก 10 กิโลเมตรจะถึงบ้านภูเขาทอง ตรงมาเจอสามแยกให้เลี้ยวซ้าย แล้วจะสังเกตเห็นป้ายหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยวังนองทางด้านขวามือ จากนั้นก็เข้ามาตามถนนสันเขื่อนได้เลยครับ ตอนนี้จะพาทุกคนขึ้นไปบนจุดชมวิวที่สวยที่สุดของอ่างเก็บน้ำวังนองครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะมาถึงหน้าผากันแล้วนะครับ ปรากฏว่ากลางทางเนี่ยจอนเจอเมล็ดพันธุ์ซึ่งมันมีลักษณะแข็งมากๆ ซึ่งจอนไม่รู้ว่ามันคือเมล็ดพันธุ์อะไร เดี๋ยวเรามาถามพี่เจ้าหน้าที่กันเลยดีกว่านะครับ พี่ครับผมสงสัยมากเลยมันคือเมล็ดอะไรอ่ะมันตกอยู่ตามพื้นหินอย่างเงี้ยแล้วแข็งมากๆเลยครับ
อ๋อนี่คือเมล็ดไม้มะค่าโมงครับ
เมล็ดไม้มะค่าโมง
ครับผม
มีไม้มะค่าโมงอยู่บนภูเขาด้วยครับ
ครับ
ในต้นมันอยู่ไหนครับ อยากเห็นจังเลย
โอ้นะครับ
อ๋อข้างหลังนี่เองใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อยากจะรู้จังเลยว่าประโยชน์ของต้นมะค่าเนี่ยเขามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ไม้มะค่าโมงเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์สร้างบ้านก็ได้ครับครับ
แล้วตัวเมล็ดพันธุ์อยากจะรู้จังเลย มันรับประทานได้ไหมหรือมันมีประโยชน์ยังไงครับ
ไม่ได้ครับ
เอาไปทำอะไรดีครับ
แต่ ไปทำพวงกุญแจเป็นของ gift shop ก็ได้ครับ
ทำพวงกุญแจของ gift shop
ครับผมครับผม
ยังมีอะไรที่น่าติดตามอีกเยอะเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อกันที่
ครับ
หน้าผากันเลยดีกว่าเนาะใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเชิญครับ ครับ
โหเหนื่อยมากๆครับพี่เล่าให้ผมฟังนิดนึงผมขึ้นมาแบบสูงมากๆขนาดนี้นะครับระยะทางจากพื้นดินจนถึงจุดสุดยอดของภูเขาลูกนี้ระยะทางยาวแค่ไหนครับ
ครับ ประมาณ800 เมตรครับ
800 เมตร
ครับ
800 เมตรถ้าเป็นพื้นราบก็คงไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
แต่นี่ระยะทางกว่าจะมาได้ต้องบุกป่าฝ่าดงมาด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะความสูงระดับน้ำทะเลก็300กว่าครับ
ความสูงจากระดับน้ำทะเล300 กว่า
ครับ
โอ้โห ไม่เบา
ไม่เบา
มาที่นี่เหมือนเป็นหน้าผาพิชิตใจ
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าใครอยากจะมาถ้ามาต้องมาให้ถึงหน้าผานิรนามแห่งนี้นะครับไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงขึ้นมาสูงขนาดนี้หน้าผาเนี้ยยังไม่มีชื่อเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่มีนะครับ
ยังรอการตั้งชื่ออยู่อยากจะทราบนิดนึงครับพี่ ข้างหลังของเราเนี่ยอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆแห่งนี้ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำอะไรครับ
ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำวังนองครับ
อ่างเก็บน้ำวังนอง
ครับ
เล่าให้ผมฟังนิดนึงสิครับพี่ว่าอ่างเก็บน้ำวังนองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเขตจังหวัดอะไรบ้างและสร้างขึ้นมาเพื่อคุณประโยชน์อะไร
อ่างเก็บน้ำวังนองนี้ อยู่เขตรอยต่อ3จังหวัดครับ
3จังหวัดใช่ไหมครับ
ครับจุดที่เรายืนนี้อยู่ของเขตอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับแล้วฝั่งนู้นแหละ
ครับ ฝั่งนู้นเป็นของอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วฝั่งนู้นล่ะครับ
ฝั่งนู้นเป็นอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับ
หนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ครับผม
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
ครับ
นักท่องเที่ยวถ้าสนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่ครับมีกิจกรรมอะไรแนะนำให้ทำกันบ้าง
สำหรับหน่วยพิทักษ์ป่าวังนองของเราก็มีที่พักนักท่องเที่ยวครับ
ครับ มีที่พักให้
ครับผม
นะครับคิดราคายังไงครับ
คิดแบบกันเองครับช่วยค่าน้ำค่าไฟ
แบบกันเอง นอกจากนั้นเรายังมีพื้นที่กางเต็นท์ที่อยู่ใกล้ๆกับริมน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อาหารการกินสะดวกไหมที่นี่
สะดวกครับใกล้หมู่บ้านครับมีร้านค้า
ครับมีร้านค้า ใกล้หมู่บ้านนะครับผมเห็นอยู่ตรงนู้นสุดลูกหูลูกตาตรงนู้นเลยครับตรงนั้นคืออะไรเอ่ยขาวๆตรงนู้นนะครับ
ตรงนั้นคือพระมหาเจดีย์ชัยมงคลครับ
ถ้าอยากจะมาที่นี่ก็ติดต่อที่ไหนดีครับ
ที่หน่วยพิทักษ์ป่าวังนองเลยครับ
หน่วยพิทักษ์ป่าวังนองเนาะมาไม่ยากสะดวกสบายในการมานะครับมาที่นี่ถ้ามาให้ถึงต้องมาถึงจุดสุดยอดที่พวกเรายืนอยู่ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะ สุดยอดไหมครับ บนยอดภูเขาสูง แถมยังมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ให้ความรู้อีกด้วย นับว่าเป็นการท่องเที่ยวที่มีกระบวนการเรียนรู้ โดยมีการให้ศึกษาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม และระบบนิเวศของแหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักเดินทางผู้หลงใหลความเขียวขจี มาปีนเขาที่นี่คุ้มค่าแน่นอนครับ
ตอนนี้นะครับระหว่างทางที่เราเดินมาเราก็มาเห็นชาวบ้าน2คนนะครับกำลังทำอะไรกันอยู่คุณลุงตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราตามจอนไปดูกันเลยดีกว่าว่าคุณลุงกำลังทำอะไรกันอยู่ เห็นยังครับคุณลุง
วางแห
หวานแหวาสันว่าโอ้ได้ปลาจักโตแล้ว
ไปบอกต้องสองตัว
ได้ปลากระทง2โตวาสันว่าปลากระทงเป็นตัวไหนครับลุง
ยาว
ตัวยาวๆวาสันว่าเอาขึ้นมาขึ้นมาถึงซอยเนี่ยโอ้ยเนาะได้แหมาจากทางไหนครับนี่
ยาสู
แหมาจากทางยโส
ครับ
โอ้ยดีบ่ใส่ดีบ่ครับ
ใส่ดีอยู่
มือนึงหาปลาได้หลายบ่
หมดละหาหกโลนี่ละ
โอ้น้ำเป็นแต่เย็นครับ
เย็นน้ำ
เลิกบ่ครับ
เลือกน้ำตีนผู้เนาะ
โบน้ำตีนผู้
น้ำตีนผู้
ขึ้นเออว่าน้ำตีนผู้
อะไรว่าแต่ผู้ลงมาเนี่ยเป็น
ไรแต่ผู้มานี่มาสันเถอะ มื้อนี้หาหอดจากโมงครับลุง
บัวละ5 โมงหมดแล้วได้กลับ
ไปน้ำเนียเดี๋ยวบ่
ไหนไป
ดิปะไปน้ำเนียไปลุงจะไปหาปลาต่อไปเลยครับไป
จอนเชื่อว่าป่าเป็นสถานที่ที่มีเสน่ห์ ถ้าใครที่มีโอกาสได้ไปแล้ว ก็อยากที่จะกลับไปเยือนมันอีกครั้ง แม้ว่าร้อยเอ็ดจะเป็นเมืองร้อน แต่ก็ยังมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ตามฤดูกาลไม่แพ้จังหวัดไหนๆ รอให้คุณออกไปค้นหาอยู่เหมือนกันนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตอนนี้เวลา3 ทุ่มครึ่งแล้ว เราเที่ยวกันจนลืมเวลาไปเลย นอกจากวังนองยังมีกิจกรรม เดินป่าริมหาดชมวิวทิวทัศน์ ปีนเขาผจญภัย ชมภาพ 360 องศา และกิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้ เรามาตั้งแคมป์ไฟชมทะเลดาว ข้างหลังดูสนุกสนานมากเลยครับ เดี๋ยวจอนขออนุญาตไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆก่อนนะครับ ตอนนี้จนพาทุกคนมาทานอาหารบนแพที่อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ครับ อาหารส่วนใหญ่ของคนที่นี่จะเป็นอาหารไทยพื้นบ้านนะครับ ก็จะมีส้มตำไทย ส้มตำลาว เมี่ยงปลาเผา น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ผักสดๆนะครับ และที่อยู่ข้างหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็คือไก่ย่างนะครับ หน้าตาของเขาดูดีมากๆ รสชาติเนี่ยน่าจะหอมยังกับกลิ่นของเขาด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะขออนุญาตไปทานข้าวกันก่อนดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับทริปนี้ที่จอนพามาสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะ ต้องอย่าพลาดกับทริปนี้อ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง และอ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดสวัสดีครับ